โอ้ เอ๊ะมึง ขายหยังกองเนี่ยนะ
ขายปิ้งไก่ค่ะ
ปิ้งไก่
ว่าหนูเมีย
เมื่อยอันไหน
เมียขายปิ้งไก่
เมียท่าจบติ
เกซี่ปิ้งหมู
โอ้ย
ยังว่าปิ้งไก่สิมาปิ้งหมูจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยภาษาปิ้งไก่คนซื้อมากินดูซะปิ้งหมูดอก
เออ
เอาเต้นท่าปิ้งหมู
ขอเสียงกะลีเนี่ย
แห่ขวาเมื่อกูได้เบาพระท่านสำกูค่าหายใจอยู่
กะหรี่คืออย่าง
กะลีก็คือมันนั่นละ
เอา จอย เฮ็ดให้ทานให้เบิ่งแม่แน่ปฏิจบนั่นแม่
ท่าใด
อาจารย์ปฏิจบมันมักมักแม่เออท่านี่แม่เอามาดู เออปฏิจบเนี่ยปฏิจบปฏิจบอ่ะเออเออเออนี่ละเออ เฮ้ย ฮึบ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 เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวอาจารย์จอน มีเดี๋ยวมีปัญญาเห็นคือเขาบ่มีปัญญาบ่
ผู้ใด
เจ้านี่แม่มีปัญญาบ่ เออ
อีนี่มันคือมวยปั้มใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีเทนเจ้าอีเอ็มออนมีปัญญาเห็นได้คือนางเอกแต้วบ่
บอแหละเนาะใช่ว่ามันตลกแหม
โอ้ย มึงเป็นหยังสัน
ฮะ
มึงคิดว่ามึงเป็นแอนติ
กูเป็นคอนบอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
นางเอกเต้นท่ามาจะได้มาคือแท้
คือหยัง
คือหยัง
นกกระจอกเทศ
เจ๊
อหย่าง
เฮ็ดได้บ่คือเขาเนี่ย
โอ้ยระดับเจซี่แล้วมีหยังเฮ็ดบ่ได้ดอก
เมสซี่สิเฮ็ดถนัดอยู่ดอก
เพราะว่าย่อขาเพราะได้ได้ปวดขาได้เลย
บ่ย่อก็ได้เอาแต่ข้อก็ได้เอา
ปวดหัวเข่า
เออ
มือวัดมาเป็นอย่างนี้
เป็นหยัง
เป็นมือขึ้นนี่
เป็นเพลงหยัง
คุกเขาไปอยากเฮโร่เขาก็เลย
อาจารย์จอนครับ อาจารย์ดนตรีครับ บัตรสิจบอีแก้วปิงไก่เจซีน้องนักน้องเอกแต้ว
เฮ็ด เฮ็ดไม่กันเลยไปเลยเบิ้ง
อีหล่าเบิ้งสาธิตไหม one two three มา เฮ้ย เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ดูเขาลูก
ฮึบฮึบนี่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 แบบนี้โอ้ยแหมมึงมาเตะสูงแท้
มาเฮ็ดดีแม่มึงแท้ บ่คิดว่าอีทางเทศง่ายกว่าอีขี้ขาเขา
เฮ็ดได้บ่ย่อได้บ่
ใกล้หน่อย
อันนี้ใกล้น้อย
นี่กูนี่ใกล้หน่อย
อีหยังใกล้น้อยเจ้
จิบจิบ
โอ้ย
มาคุยตายมันแท้เนาะเนาะ
เอาลองมาดูเอา
ลองกันนะ one two ที่อาจารย์มา เฮ้ย
เออเออเออเย้ เย้
ใหญ่
ใหญ่ทั้งไหน
เย้ขี้บาด
นักดนตรีเขาไม่แต่ซ้ายจริงยิ่งแท้
ไม่ไงให้เกียรติได้ไหมไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่หน่อยเนี่ย
เอา
เจ๊ใส่
เจ๊ไงมึงหูจักตี
คือว่าเราเจ๊
เจ๊ทิศ
โอ้ย เอามันย่านโพดเต
เออเอาเร็วๆแน่
เออเร็วๆนะอาจารย์จังน้อยเอออีกจังน้อยหนึง เออ เฮ้ย เจ๊พาอยู่ใส่เดี๋ยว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 เดี๋ มึงก็บอกพระมานำ
เอามาเห็นหยัง
เอา
ปอบเขามันได้เนี่ย
เพิ่นว่า
เอาไปอยากสน
บ่แม่นปอบเขาเป็นหยัง
ไม่ยังอ่ะ
ล้มบ้าหมูแต่ว่าหัน
โอ้ย
บ้าเด้มันเป็นนึงก็จะนกกระจอกเทศที่ลมเดี๋ยวว่านี่
เอฟออน
เวลาตาพิบพิบวับคนเข่าส่งเนาะ
จะมาเขาส่งแล้วคือปล่อยอีโม
ยุคโควิดพี่น้องขา
เออ
นางเอกประหยัดประหยัดบ่ลงทุนซื้อหอดสูตร
มาซื้อจากไหนไปซื้อได้นี่
เขามีสุดดิเด้
ซื้อได้นี่
อย่าว่าซื้อทอ
ซื้ออีหลี
เขาแจกอยู่หน้าโรงพยาบาลขอนแก่นเมื่อวานนี่
บอไปเรื่อยๆมือนี่ใส่สุดนี้
เออ
มือรุ่นก็ใส่ขาดกว่านี้อีก
เตี้ย
มือรุ่นก็ใส่ขาดกว่านี้อีก
ขอถามแน่
ไปยังค่ะ
ไปกี้ไฟร้านไหนว่าไงครับแต่
ไปที่แรกมันน้อยๆบัดนี้ไปคาออกมันคือใหญ่กว่าเก่าบ่บัด
ปาดปะนั่นเตี้ย
เทียน
ฮะ
เป็นมาคือมึงกับเศร้าทะเบียนกับเทยนั่น
แม่จะเขาบอกจังสันแม่
ปาดมึงเสียเลียดในเปียงอีหามึง
เออ
เสียเลียดว่ามันทอดป้าปลาไม่ได้ฝัง
พระเจ้าโตบอกข่อยแม่แม่
ฟังไหน
ข่อยแต่งตัวผู้ชายมาเมื่อแรกเอ้าอันเป็นหมู่กระเทยเป็นหมู่แม่ได้ล่ะว่าสั่นเพราะเดี๋ยวไปเบิ่งหมอลำเจ้าโตบอกว่าจังเสีย
เออ
เพราะเดี๋ยวไปหากระเทยน้อยอันเอิ้นมาเห็นแม่เพราะเดี๋ยวแม่ไปนั่นน้ำผม
ให้มึงตายบ่
เจ้มาหอดแล้วทักทายพี่น้องทั้งบ้านแล้วก็พี่น้องหน้าเวทีในเอา
สวัสดี พี่น้องอยู่นี่แล้วก็อยู่ทั้งบ้านกันแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวแม่เป็นภาษาสุรินทร์ในบอกหัวเจ้าได้ภาษาสุรินทร์
โอ้ยกูเป็นเขมรเนี่ยนี่ สวัสดีพี่น้องทางบ้านและท่านผู้ชมที่อยู่ทางนี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มแล้วกันเตรียมตัวกลับบ้านเลยนะคะ
เบ้าบาปพี่น้องไร
เออ
เลือกไว้โพดดอก
สิเลิกไว้โพดไว้ว่าเนาะเห็น
พิธีกร
จ้า
ไปเอาเงินน้ำเพิ่นแน่นอน
ป้า
อย่าถ่ายรูปอย่าแช่สถานที่นะคะ
เออบอกเพื่อนแน่บอกเพื่อนแน่
เออ
อย่าถ่ายรูปอย่าใช้สถานที่แต่ว่าอย่าหันหน้าไปทางคนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อหันหน้าถ้าถ่ายน้ำพระเอกนางเอกได้ยัว
ปุ่นท้ายลงหนองไงปุ่น
แปลว่าหันหน้ามากับพระเอกนางเอก
พี่น้องหัวจังว่าเฮาเล่นนี่เฮาลักลี่เล่น
สีเมาเงินน้ำผัวนะ
มึงพูดได้อีก
ผัวเจ้าเนี่ยเหรอเนี่ย
หมูใส่ม่องนี่นี่จี
เออ
จำว่าได้เลยตีเนี่ยผู้ใดผัวด้วยเนี่ยมันหลายปานนั่นตี
ผู้เขาแง่เจ้าใส่น้องน้ำน่ะนะ
พี่แม็ก
ไหวกันน้องงาม
พี่แม็กถามเพื่อนแน่
ๆว่า
เพื่อนอยากได้เมียอีกบ่
มีเอ็มออนกับเทนบ่วะตี
เออ
เดี๋ยวนี้แม่ยกขอยกำลังเดินทางออกจากบ้าน
ป้ามาแต่ใส
พะเยา
ภาคเหนือพุ่นตี
ฮะ
ภาคเหนือพุ่น
ค่ะ
ปาดแต่มาบอกกับว่าเนาะซี่เนาะ
ว่าไงค่ะคุณ
ก่อนสิเข้าการแสดงช่วงต่อไป ปีนี้ต้องบอกว่าขอบคุณคณะเจ้าภาพไม่ให้สัญญาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ปีน่าจะเป็นปี 66 ปี6เอาปีหน้า65แล้วเออ65แล้วก็66เจ้าสิยังบ่
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับเจ้าภาพมันเด้อค่ะ
เป็นยังอ่ะ
เจซี่คือสิบอยมีชีวิตรอดอยู่หอดพุ่นดอก
มึงฟังหม่องประเด็นสะก้อนมึงสิขนชิงลูก
เออ
เนี่ย
อยู่ใส
ปี66เป็นงาน ขึ้นบ้านใหม่เดือนมีนาคม วันที่เท่าไหร่นะครับ 18 กุมภาพ้อกันอยู่จังหวัดเชียงรายเฮ็ดสัญญาแล้วนะครับ เจ้าภาพมาเฮ็ดสัญญาแล้วมื้อนี้
กูดีใจนะมึงเด้อ
เจ้าภาพ
เป็นหยัง เออ
วิดีโอคอลเต้นอยู่บ้านพักเดี๋ยวบ่ค่ะ
<laughs> ไล่สดเอาเตี๋ย
เออเขาไลฟ์สด
เออ
คือมาจ้างอันมาล่ำแมวไม่ได้ทางพุ่นคือมาจ้างมาล่ำแมวแมว
อันพี่แม็กเออไงซะ
ว่า
บอกเพื่อนเหมารถมาเบิ่งเขาอยู่บ้านพักไปบอก
<laughs> เพิ่นอยากให้หมอลำไปแสดงทางเหนือแน่เพิ่นว่าก็เลยมาจ้างเรียบร้อยแล้วขึ้นบ้านไม้ปี 66 นะครับ
ค่ะ
จังไดก็
มื้อไหนมั่งก็จ้างอีกนะค่ะ
<laughs> ขอบคุณหลาย ๆ คณะเจ้าภาพทุกท่านนำนะครับ
มื้อนี้ต้องออกตัวแทนศิลปินแทนนักร้องนักแสดงพร้อม
เป็นยังเจ้
มื้อนี้มื้อแรกหน่อยตื่นเต้นมาย่างคัก
เป็นยังอ่ะ
อีหนึ่งสั้นอยู่บันไดจังสิ
<laughs> เออคนละคนบอกเคย
อีละเป็นอะไรลูก
เออ
แม่หนูตื่นเต้นมาสั่นโอ้ย
เออ
ตื่นเต้นมันก็ซักหาพ่อบางแห่งแท้ก็เป็นลมมาหมูที่แรกมันเป็นไฟดูดมันมาแมนมันตื่นเต้น
<laughs>
ต้องออกตัวน้ำพีน้ำนองน้ำมาแล้วกันค่ะ
ครับ
เอาขอเสียงวิทยุสอดแจกนะคะ
โอ้ยไปได้มาได้ใส่น่ะเนี่ยผู้ใดพามาว่าเป็นอีสานเฮาได้ดิบ่ได้เด้อแต่บ้านเฮาก็บ่ได้แจ้งเด้อเดี๋ยวสิ
นัดกันแล้วสอดแจ้ง
สอดแจ้งอยู่ใส่
กระมูหลังรถบัสอยู่ทั้งนานดิ
<laughs>